เราใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็ใช้สามเกลอนะ เราใช้กระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีลงไปผัด ผัดกับน้ำมันตัวนี้ให้หอมนะครับ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเขาเดือดนะ ไม่งั้นเขาจะกระเด็น เราผัดไปให้เขาได้กลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้หอมละ แล้วก็อย่าเพิ่งเติมอะไรนะครับ แล้วเราก็หลังจากที่เขา เริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วเนี่ย เราใช้ซี่โครงหมูนะครับ ที่เราต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงไปผัด แล้วก็ในขั้นตอนนี้เราจะเติมเกลือลงไปด้วยนะครับ อย่าเติมเกลือลงไปตอนแรกนะครับ เพราะมันกระเด็น ให้ใส่หมูลงไปก่อนนะครับ เราก็จะผัดแบบนี้ให้เขาหอม ผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้กระดูกเขาสุกแล้วล่ะ แต่เราทำวิธีนี้เนี่ยเพื่อว่าให้เขาได้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เหมือนเขาเข้าเนื้อของสามเกลอ ครับ เราไม่โขลกลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าโขลกแล้วเนี่ยน้ำซุปมันจะไม่ใส มันจะละลายไปนะครับ เนี่ยเราผัดอยู่ เมื่อเราผัดสักครู่เขาหอมแล้วเนี่ย เราก็เติมเห็ดหอมลงไปนิดนึงนะฮะ ให้เขามีสีสันหน่อย จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะเห็ดหอม หลังจากเราเติมเห็ดหอมเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเติมน้ำสต๊อก นะครับ น้ำสต๊อกหรือน้ำซุปที่เราต้มไว้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ แล้วเราก็จะตุ๋นตัวนี้ต่อไปสักครู่หนึ่งจนกว่าเขาจะเดือดนะครับ แล้วเราเดี๋ยวค่อยเรามาเติมฟักขูดเข้าไป ครับ เมื่อน้ำซุปเขาเดือดนะครับ สังเกตมันจะใสนะ ถ้าเราใช้วิธีนี้น้ำซุปเขาจะใสไม่ขุ่นเลยนะครับ เราก็จะเติมฟักขูดนะครับ ตัวนี้ลงไป นะ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไป ค่อยๆเติมเข้าไป เขาเดือดละ แล้วเดี๋ยวเวลาเติมเข้าไปเนี่ย อย่าเพิ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปเรากดให้เขาจมก่อน เพราะว่าตัวฟักขูดเนี่ย เขาจะมียางนะครับ หรือตัวน้ำที่ติดอยู่มากับตัวเขาเนี่ย เราต้องให้เขาละลายออกก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เขาละลายออกก่อนเนี่ย เราไปคนเขาเลยเนี่ย เขาจะขมนะครับ พอเขาเดือดปุดๆอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ เติมแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราใช้เกลือดอกเกลือกับซีอิ๊วขาวนะ เราไม่ปรุงด้วยอย่างอื่นนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่อย่าใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะสีมันจะออกแดงนะครับ ซุปจะไม่สวย ตรงนี้เราคนได้ละ ครับ เราคนนิดนึง แล้วเดี๋ยวพอสุกนะครับ เดือดอีกหน่อยนึงเนี่ย เราก็จะตักขึ้นใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็โรยผักชี ก็ทานได้เลยนะฮะ อันนี้เป็น จะบอกว่าแกงฟักขูดนี่อร่อยมากเลยนะ เพราะว่าเราได้ฟักมาแบบ สดๆเลยอ่ะ คือผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เราไปสวัสดีปีใหม่แล้วก็ท่านเมตตาให้มานะครับ ฟักนี่ตัดออกมาจากร้านเลย คือหวานมากนะครับ เมื่อกี้แอบชิม น้ำซุปหวานมากเลยครับ